มาแล้วครับเพื่อนครับนี่นี่นี่ มีน้ำหนักนะฮะ มีน้ำหนักนะครับ อือหือ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อืมมีน้ำหนักนะฮะตัวนี้ฮะ ลุ้นกันนะครับ แม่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  ยังออกไป
ติดซ้ายติดซ้ายติดซ้าย ซ้ายติดซ้ายอุ้ย อุ้ยอะไรอะ อะไรอะ ตัวอะไรไม่รู้
อู้ยปลาดุกยักษ์ ตักดีๆตักดีๆ ตักดีๆเออโอ้ยตัวนี้ครับเบลเลอร์เลยครับเพื่อน โอ้ ตังตัวนี้ไม่สองโลเนี่ยฮะ ตัวเบลเลอร์เลยครับเพื่อนครับ อ่า งามๆเลยฮะตัวนี้ฮะ